ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมในยุคนี้นะครับกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม Series เนี่ยมันถึงกลับมาฮิตได้แบบถล่มทลายขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายยอดการซื้อมือสอง ยอด resale หรือว่ายอดการ search บน Google Search เนี่ยก็พุ่งติดอันดับสูสีกับกล้อง mirrorless ตัวอื่นๆเลย ซึ่งจากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้ากล้องตัวนี้มาเป็นระยะเวลากว่า หก เดือนเนี่ยผมก็พอจะเข้าใจครับว่าด้วยโทนสีของภาพ แล้วก็ความเล็กพกพาสะดวกของ Ricoh จี อาร์ สาม เนี่ยมันทำให้เจ้ากล้องตัวนี้นะฮะกลับมาติดตลาดในปัจจุบัน แล้วด้วยความยอดฮิตของเจ้ากล้อง Ricoh เนี่ยก็มีคำถามถาโถมเข้ามาหาผมเยอะมากๆเลยครับว่าเราควรจะเลือกซื้อกล้อง Ricoh ยังไงดี เพราะว่ามันมีเรื่องของซีรีส์เรื่องของชื่อรุ่น เรื่องของ Edition เยอะแยะเต็มไปหมด คลิปนี้ผมก็เลยรวบรวมมาตอบสั้นๆให้ฟังเป็นเหมือนสารบัญในการซื้อกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม ครับ สวัสดีครับทุกคนผมกลับมาแล้วนะครับ มีคนเรียกร้องมาให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับกล้อง Ricoh เยอะมากๆเลย ผมก็เลยตัดสินใจนะฮะว่าจะทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับกล้อง Ricoh ลงไว้เยอะๆเลยนะ เผื่อทุกคนหาข้อมูลก็เข้ามาดูกันได้ที่ตัว playlist นะครับ แล้วในคลิปแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมจะทำหน้าที่ครับเป็นเหมือนสารบัญ ถึงแม้ตัวผมเองเนี่ยจะมีกล้อง Ricoh แค่ตัวเดียวนะครับเป็น จี อาร์ สาม เอ็กซ์ HDF นะครับ คือตอนนี้คือแต่งหล่อมากๆเลยเดี๋ยวไว้มีเวลาจะมาทำตัวพวก accessory นะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยมาเป็นสารบัญก่อน ผมได้รวบรวมข้อมูลครับ ความแตกต่างของแต่ละรุ่น แต่ละ Edition นะฮะของกล้อง Ricoh มาให้ทุกคนมาอธิบายทุกคนฟังเข้าใจง่ายๆว่า เฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปโดนป้ายยามาไม่ว่าจากผมหรือว่าจากใครแล้วคุณอยากได้กล้อง Ricoh สักตัวหนึ่งเนี่ย ตัวไหน Edition อะไรจะเหมาะกับคุณครับ เราไปฟังกันตั้งแต่ Edition แรกเลย เท้าความสักนิดครับว่า Ricoh เนี่ยเคยเป็นกล้องฟิล์มมาก่อน แล้วก็ trans ตัวเองนะครับมาเป็นกล้องดิจิตอล ซึ่งกล้องดิจิตอลเนี่ยเขาก็ไม่ได้สร้างมาเป็นลาย จี อาร์ เลยตั้งแต่แรกนะครับ เขาจะมีลายที่เรียกว่า จี อาร์ Digital ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อมือสองต้องระวังสับสนในการซื้อนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไปซื้อผิดได้นะ ไปซื้อตัว จี อาร์ Digital สาม นะ ซึ่งชื่อรุ่นมันใกล้ๆกันนะครับ ไอ้รุ่นตัวนี้มันคือ จี อาร์ สาม ตัวนั้นชื่อว่า จี อาร์ Digital สาม ตรงนี้ระวังกันดีๆนะครับ ความแตกต่างคือในชื่อเนี่ยมันจะมีคำว่า Digital เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วในเรื่องของราคาเนี่ยก็จะถูกกว่ามากๆเลย ถ้าเกิดใครอยากใช้ จี อาร์ ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้ดีๆ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบเล่นกล้องโบราณนะครับ ไป จี อาร์ Digital ก็โอเคเหมือนกันนะ แตกต่างในเรื่องของเซ็นเซอร์ แต่ว่า mood ภาพอะไรแบบนี้ก็คือสวยเหมือนกันเลย แล้วหลังจากที่ Ricoh นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกครับจากกล้องฟิล์มมาเป็นกล้องดิจิตอล การเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองก็ตามมาติดๆครับ เมื่อกล้อง Ricoh นะครับถูก renovate ใหม่นะฮะ คงเหลือเอาไว้แค่โทนสีสวยๆ กับ body ที่ใกล้เคียงกับแบบเดิม แต่ด้านในนี่ยกเครื่องใหม่แทบจะหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนจากเซ็นเซอร์ขนาดเล็กขยับมาเป็น เอ พี เอส ซี ครับ ในรุ่น Ricoh จี อาร์ แล้วพอมี จี อาร์ ก็มี จี อาร์ สอง พอมี จี อาร์ สอง ก็มา จี อาร์ สาม ซึ่งตัว จี อาร์ สาม เนี่ยเป็นกล้องในยุคปัจจุบันที่ใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นกล้องที่กำลังเป็นกระแสไวรัลในตอนนี้นะครับ ซึ่งเจ้า Ricoh จี อาร์ สาม นี่แหละครับที่เป็นตัวปัญหาครับ เพราะว่าชื่อรุ่นเขาเยอะมากๆเลย แล้วหลายคนก็ไม่รู้เรื่องของความแตกต่างนะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละ Edition เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นครับเรามาเข้าเนื้อหาหลักของเราได้เลยครับ ก็คือวิธีการเลือกกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม เริ่มต้นจากให้ทุกคนดูชื่อรุ่นก่อนนะครับ Ricoh เนี่ยเขาจะมีเป็น Ricoh จี อาร์ สาม ธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ ซึ่ง สอง รุ่นนี้นะครับระหว่าง Ricoh จี อาร์ สาม กับ Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็น Edition อะไรก็ตามนะครับ การมี X และไม่มี X หมายถึงระยะเลนส์ครับ โดยที่ Ricoh จี อาร์ สาม จะมีระยะเลนส์อยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด บนเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี ส่วน Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ จะมีระยะเลนส์อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด บนเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดทุกคนลังเลในการซื้อนะครับว่าจะใช้ ยี่สิบแปด หรือ สี่สิบ ดี ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยหยิบ iPhone ของตัวเองขึ้นมาครับ แล้วก็ดูไปที่กล้องคูณหนึ่ง กล้องคูณหนึ่งเนี่ยจะมีระยะใกล้เคียงกันกับ Ricoh จี อาร์ สาม หลังจากนั้นนะฮะก็ให้ทุกคนลองซูมไปที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ประมาณนี้ ก็จะมีระยะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นิดๆนะฮะ มีระยะใกล้เคียงกันกับ Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมีเวลาสักสัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์นะครับ ลองไปเที่ยวลองไปเดินถ่ายรูปดูว่าคุณเนี่ยเหมาะกับระยะเท่าไหร่ เพราะว่ากล้อง Ricoh เนี่ยถ้าเลือกแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซูมออกมาได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปใช้ตัว X แล้วเนี่ยคุณจะซูมออกมาคุณต้องเดินถอยหลังอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นตัว จี อาร์ สาม ธรรมดาก็อาจจะ crop เข้าไปได้ แต่ว่ามันก็จะเสียรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลอง test ที่ตัวเองชอบแล้วไปซื้อทีเดียวเลยดีกว่า ให้ถูกใจทีเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียใจอีก อย่างผมเนี่ยผมก็ใช้เวลา test มาพอสมควรนะ จนรู้ว่าเฮ้ยเราชอบเลนส์ที่มัน tele มากกว่า เพราะว่าเราชอบเรื่องของ depth of field แต่ว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะ บางทีเราอยากจะเก็บวิวกว้างๆ วิวภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องถ่ายหลายๆภาพ แล้วก็เอามาต่อกันให้มันเป็นภาพเดียวแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือด่านแรกที่ต้องตัดสินใจครับ ก่อนที่จะไปถึง Edition นั่นก็คือคุณจะซื้อ จี อาร์ สาม หรือ จี อาร์ สาม เอ็กซ์ ถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจเรื่องระยะเลนส์เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราจะไปคุยกันครับ นั่นก็คือเรื่องของ Edition ซึ่งใน Edition นี้เนี่ยผมจะรวมทุกรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นธรรมดาไว้เข้าด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้สื่อสารกันแบบเข้าใจกัน ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันเลยว่า เออ อันนี้มันคือ Edition นะ มันคือรุ่นพิเศษที่ไม่ใช่รุ่นธรรมดาครับ เรามาเริ่มต้นจากตัวยอดฮิตที่สุดของเราเลยก็คือเป็นตัวที่มีผลต่อภาพถ่ายนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Edition HDF Highlight Diffusion Filter โดยใน Edition นี้นะครับก็เป็น Edition ที่ผมใช้เนี่ยแหละ เขาจะเปลี่ยนจาก เอ็น ดี Filter ที่ built in อยู่ภายในกล้อง ให้กลายเป็น HDF หรือว่า Highlight Diffusion Filter นะครับ ซึ่งจะเป็นฟิลเตอร์ที่ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับ Black Mist ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า Black Mist เป็นยังไงเนี่ยก็ลองไป search หาใน e-commerce นะครับ ลองซื้อตัวฟิลเตอร์ Black Mist มาลองก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่าราคามันก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ประมาณนี้ ในกรณีที่คุณอยากรู้ว่าเจ้าฟิลเตอร์ HDF มันเป็นยังไงเนี่ย หรือว่าคุณจะลองไปหาเอฟเฟกต์ภาพฟุ้งดูก็ได้นะครับ ใน Lightroom มันก็มีให้เล่นนะ คืออันนั้นก็คือไป process ทีหลังใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยชอบแล้วนะ ถูกใจแล้ว ถูกใจเจ้า HDF แล้ว อยากได้มาตั้งแต่ตอนถ่ายรูปเลยเนี่ย ก็มาซื้อตัวที่เป็น Edition HDF ก็ได้นะครับ ซึ่งในซีรีส์ HDF ตัวนี้เนี่ย มันจะให้ความฟุ้งละมุนใกล้เคียงกับกล้องฟิล์มมากขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าด้วยความที่กล้องฟิล์มมันโบราณใช่ไหมครับ ที่ชิ้นเลนส์มันก็จะมีเรื่องของฝุ่นเรื่องของรา มันทำให้ภาพเนี่ยมันฟุ้งละมุน แล้วเจ้า HDF ก็ให้เอฟเฟกต์แบบเดียวกัน แล้วใน HDF นะฮะ ก็จะมีรุ่น สอง รุ่นให้เลือกเหมือนเดิมครับ ว่าคุณจะเอาเป็น จี อาร์ สาม หรือ จี อาร์ สาม เอ็กซ์ แล้วค่อยเติม HDF ด้านหลังที่เป็น Edition ถ้าเกิดคุณชอบ ยี่สิบแปด ก็ไป จี อาร์ สาม HDF แต่ถ้าเกิดคุณชอบ สี่สิบ คุณก็ไป จี อาร์ สาม เอ็กซ์ HDF อย่างผม สี่สิบ ครับ ก็จะเป็น Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ HDF นั่นเอง ซึ่ง HDF เนี่ยเป็น Edition เดียวในบรรดา Edition ทั้งหมดนะครับ ที่ให้ภาพที่แตกต่างออกไปจากรุ่นธรรมดา ที่เหลือเนี่ยจะไม่ได้มีความแตกต่างด้านภาพแล้ว จะเป็นเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของสี body แทน แล้วก็เรื่องของตัว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ภายในกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราไปที่ตัวต่อไปครับ นั่นก็คือ Street Edition ในบรรดา Edition ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Street Edition เนี่ยเป็นตัวที่ไวรัลที่สุด แล้วก็โด่งดังที่สุด เพราะว่าลิซ่าใช้ครับ โดยอย่างที่บอกไปเลยครับว่าภายในตัวกล้องเนี่ย พวกการถ่ายภาพหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีความเหมือนรุ่นหลักแทบจะทุกอย่าง สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือเรื่องของ body ครับ โดย body ของ Street Edition นะฮะ จะเป็นสีเทา metallic แล้วก็มีวงแหวนสีเหลืองครอบอยู่ที่รอบเลนส์ครับ ซึ่งตรงนี้นี่แหละฮะทำให้มันมีดีไซน์ที่มีความ limited แล้วก็ดูน่าสะสม ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบตัวรุ่นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้สีที่มัน special ขึ้นมาหน่อยนะฮะ คนใช้น้อยหน่อย หรือว่าเป็นแฟนคลับของลิซ่านะฮะ ก็สามารถมาใช้ตัว Street Edition ได้ครับ ซึ่งใน Street Edition ก็ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าไม่สามารถเลือกระยะเลนส์ได้ครับ เขามีเป็นแค่ตัว ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ครับ หรือว่าชื่อเต็มๆนะฮะ นั่นก็คือ Ricoh จี อาร์ สาม Street Edition ครับ และ Edition ต่อมาครับ นั่นก็คือ Urban Edition Edition นี้เนี่ยเป็น Edition ที่ผมลังเลที่จะซื้อนะ เพราะว่าด้วยสีของมันเนี่ยมันโดนใจผมมากๆ ผมเนี่ยอยากใช้เลยครับ ตัว body ของ Urban Edition นะฮะ จะมีความเป็นสีเทาเข้ม metallic นะฮะ ส่วนวงแหวนรอบเลนส์เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน บอกเลยว่าตัวนี้คือเท่จับใจมากๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมไม่ได้ไปบังเอิญชอบ HDF เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ผมใช้นะ เพราะว่ามันสวยมากๆ แถมนะฮะทุกคน เจ้าตัว Urban เนี่ยก็จะมีเลนส์ให้เลือกแค่ระยะเดียว เป็นเลนส์ที่ผมชอบพอดีนะครับ นั่นก็คือเลนส์ สี่ สิบ ครับ โดยมีชื่อเต็มๆว่า Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ Urban Edition ตัวต่อมาครับ ออกแบบมาให้สวยเหมาะกับสุภาพสตรีมากๆเลย นั่นก็คือ Edition ที่ชื่อว่า Diary Edition โดยที่ body เนี่ยจะเป็นสีเทาอมน้ำตาล วงแหวนรอบเลนส์เป็นสีเงิน เขาสร้างขึ้นมาในสไตล์ Earth Tone โดยคงคอนเซปต์ที่ว่าสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่าสีนี้เนี่ยสามารถ match ชุดง่ายครับ โดยส่วนมากก็จะขายดีในหมู่สุภาพสตรีนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้หญิงแล้วอยากได้กล้อง Ricoh แต่ว่าไม่อยากได้สีดำนะ แล้ว Edition อื่นๆเนี่ยมันก็ดู boy ไปหมดเลย เจ้า Diary Edition เนี่ยก็จะมีความละมุนที่สุดในบรรดา Edition ทั้งหมดครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็มีแค่ระยะเลนส์เดียวนะครับ นั่นก็คือระยะเลนส์ยี่สิบแปด ครับ โดยมีชื่อเต็มๆว่า Ricoh จี อาร์ สาม Diary Edition และ Edition สุดท้ายครับเป็น Edition แถมครับ Edition นี้น่าจะหาไม่เจอแน่ๆในประเทศไทยนะครับ ผมเนี่ยไปเห็นวันที่เขาปล่อยคลิปเปิดตัวเนาะ แต่ว่าเป็นคลิปที่แบบเขาปล่อยในประเทศของเขาแล้วผมไปบังเอิญเห็นครับ นั่นก็เป็น Edition พิเศษครับที่ไม่มีในประเทศไทยครับ ปล่อยแค่ที่ประเทศจีนครับ นั่นก็คือ GRowING Edition เป็น Edition ที่เหมาะสมกับประเทศจีนสุดๆครับ ให้ความเป็นเหมือนหยกลายมังกรอะไรประมาณนั้นเลยครับ โดยที่ body นะฮะ ในส่วน body เนี่ยจะเป็นสีเทาเข้ม metallic แล้วในส่วนที่เป็นหนังด้านข้างนะครับ จะมีสีคล้ายๆกับสีของหยกครับ แล้วที่วงแหวนรอบเลนส์เนี่ยก็เป็นสีที่ใกล้เคียงกับหยกเหมือนกัน บอกเลยว่าภาพรวมของ Edition นี้เนี่ยมีความสวยงามสไตล์ฮ่องเต้สุดๆ ซึ่งชื่อรุ่นเต็มๆของเขานะครับนั่นก็คือ Ricoh จี อาร์ สาม GRowING Edition แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดนะฮะของกล้อง Ricoh Series จี อาร์ สาม นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวล่าสุดที่เขาปล่อยออกมาจริงๆเนี่ยเป็นตัว Ricoh จี อาร์ สาม เอ็กซ์ HDF นะครับ หลังจากตัวนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีตัวไหนถูกปล่อยออกมาเป็นพิเศษ แล้วในเรื่องของ Ricoh จี อาร์ สี่ เนี่ยก็ยังไม่มีแม้แต่ข่าวลือนะครับ ถ้าเกิดใครคิดจะรอเนี่ยผมว่าก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรเลย ถ้าเกิดใครอยากจะใช้งานแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปซื้อมาใช้ก่อน แล้วพอ สี่ มันจะออกหรือว่าออกมาแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยเทรดไปแล้วก็ไปซื้อตัว Ricoh จี อาร์ สี่ มาใช้งานก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอเลยดีกว่าครับ เพราะไม่งั้นมันจะเสียโอกาสที่เราจะได้รูปสวยๆไปหลายช่วงเวลาเลย แถมนอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ครับว่าจะเลือกระยะเลนส์อะไรดี หรือว่าเลือก HDF ดีไหมเลือก Edition ไหนดีอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อว่าก็น่าจะมีคนหวังดีช่วยเข้ามาตอบกัน แล้วก็ผมเองก็จะมีส่วนร่วมในการช่วยคุณตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสารบัญนะฮะในการช่วยเลือกกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม ครับ ในคลิปอื่นเนี่ยก็จะมีข้อมูลแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับกล้อง Ricoh มาแชร์ให้ฟังอีกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วย ยังไงวันนี้ก็ขอไปก่อนนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้านี่น่าจะเป็นเรื่องของ accessory นะ ผมกำลังชอบมากๆเลยตอนนี้ที่ซื้อมาแต่งนี่ นี่เลยครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ